ทุกคนค่ะอ่าสวัสดีค่ะ ทุกคนอ่าแอดยุ่งๆนะคะ แอดไม่ได้ลงคลิปให้เนาะอ่าฮานอยแนวทางฮานอยนะคะ แล้วก็แนวทางดาวโจนส์ วี อี ที นะคะ ทุกคนแอดจะลงที่ช่องชุมชนนะคะ ช่องชุมชนแล้วเพื่อนๆดูไม่ได้จะบ่นว่าดูไม่ได้นะคะ เพราะว่านั่นทุกคนเอาตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงรูปภาพค่ะ กดเข้าไปตรงรูปภาพทั้งสองรูปเลยนะคะ กดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็จะรูปเขาก็จะขึ้นเต็มนะคะ เต็มเต็มหน้าจอเนาะ ถ้าไม่กดเขาจะไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าแอดไม่มีเวลาทำคลิปให้เลยนะคะ ยุ่งตั้งแต่เช้าหลายวันแล้วยาสิเคตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหม กดเข้าไปเลยค่ะ กดตรงรูปภาพนะคะ กดตรงรูปภาพแล้วมันจะขึ้นเต็มจอเองนะคะ ทุกคน